ครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมนี่อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft Lucky Block Attack on Titan นะครับวันนี้ครับอยู่ใครฮะ
ครับผม
ตะวันนี่ครับผมนะครับสวัสดีครับนะ
ตะวันนี้ครับผม อ่า
<laughs> วันนี้ก็มา part ที่ 2แล้วนะครับLucky
ครับ
Block Titan นะครับวันนี้เราจะสู้กับใครครับคุณตะวัน
ใครครับ
เอเลนร่างไฟนะครับผม
อ๋อ
จัดไป นะครับก็
จัดไป
กฎกติกาเหมือนเดิมนะครับผมก็กล่องประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีไออุปกรณ์3มิติให้ฟรีนะครับผมแล้วก็มี pickaxe นะที่ขุดมันจะได้ขุดไวๆนะครับแล้วเราก็จะเอาของที่เราขุดได้จากไอเนี่ยนะครับมาแลกของใน NPC อันนี้นะครับเหมือน part แรกเลยนะครับใครยังไม่ได้ดู part แรกก็อย่าลืมกลับไปดูนะครับผมโอเคไปเลยนะครับ warp ไปเลย <laughs> อย่ากดผิดนะเว้ยนี่ warp บอสนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดไอ้ตรงหลังไททัน60 เมตรนะครับไอ้ตัวใหญ่ๆนั่น นะครับผมแล้วก็เอาเปิดกล่องแยกก่อนดีกว่านะมีคนบอกว่าทำไมพี่ไทยเปิดกล่องแยกทำไมไม่เก็บไว้วะ นะครับมันเป็นอะไรกติกานะครับผมนะครับถ้าเราไม่เปิดนะครับเราจะโดนสาปแช่งนะครับจากไททัน60 เมตรนะครับแล้วมันก็จะระเบิด มันจะบึ้มใส่เรา
ได้เหรอ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ นะครับซึ่งตอนนี้ผม set spawn point ไว้แล้วนะครับที่ตรงนี้ นะครับผมตรงไหนวะตรงนี้นะครับ
ตรงนี้พี่
มันจะได้ไม่ระเบิดไงนะครับผมแล้วก็ระวัง command block ตรงนู้นด้วยนะครับเป็นที่ warp ที่เราจะกลับไปบ้านไปแลกของนะจะไปเปิดใกล้แล้วกันเอ้ย เอ้ยลวก
ล่วงล่วง
เฮ้ยไอ้ข้างล่างเป็นลาวาว่ะโอ้ยเดี๋ยวแบบ โอ้ยโอ้ย ชิบหายโอ้ยข้างล่างเป็นลาวานะครับโอ้โอ้
โอ้โห
โอ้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 เย้
โอ้ โอ้
เอ้ยโอ้โหก็เรียบร้อยเดี๋ยวผม
เอือ
ร่วงเหมือนกันไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหยา โอ้ยมืดมัน
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยตะโโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว
อู้ โอ้โหโคตรมืด
โอ้โคตรมืดทำเซตด่วนๆทำเซตเรียบร้อยแล้วผมโอ้โหโคตรมืดอ่ะนี่ครับโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับอ๋อโอ้ยอ่านม้าสองอันไม่เอาเฮ้ยอย่ามาเปิดไกลระวังระวังโอ้
เออ ตายคู่
โอ้โหโดนนิวเคลียร์ลงนะครับโอเคงั้นเราเปิดตรงนี้เนี่ยอ๋อโอ้ยทอง
เออ
ทองทองทอง โลโอ้ย
เฮ้ยโอ้แอะ
เฮ้ย creeper ฟ้าผ่าโอ้โหได้ไปจ้า
เออ
ตุ่ม
ตุ้มเรียบร้อย
เอ้ยทำไมเป็น lucky village เดี๋ยวเราโอเคมีชุดเอา
พี่อยู่มีอะไรให้
มีแอบมี อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้โอ้ยเอา
ไม้ อุ้ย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 
เกลือ
อ๋อเออ
set time ด้วยนะครับผมให้ตะวันเซตดีกว่าเนาะ เรียบร้อยครับอย่ามาเปิดใกล้กันโอ้ยลูกอีก โอเคเราเจอทางรอดแล้วเจอทางรอด โอ้
เออ
ยเจอทางรอดแล้วลอยไปโอ้ยโอเคลงไปตายดีกว่า
สลาม โคตรแรง
โอเคลงไปตาย
เออ
จมลาวาบ่อยมาก อุ้ยสลามทีเดียวโอ้โหสเกลอย่าพึ่ง
อุ้ยอุ้ย
อุ๊บอุ้ยเหรียญแย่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 โอเค โอเคนะครับเพราะว่าเหรียญ
โอ้โห
ระวังเอาเกลืออุ้ยรอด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 
เออ
คือเหรียญแย่
พี่อยู่ไหนพี่
ที่พี่อยู่ที่ขุดโยนเหรียญโอ้ยกดผิดโอ้โด
ไหนพี่ เออเร็ว
อยู่ดีๆระเบิดต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวเฮ้ยว่าไงสลามโอ้ยลูกอีกแล้ว โอ้ย
โอ้โหอีกแล้ว
โอ้โห เจอไอ้หลุมมรณะเนี่ยโคตรเกลียดหลุมมรณะเลยมันจะได้ตายไวๆสักทีนะครับผมขุดให้มันตายไวๆนะเดี๋ยวผมไม่งั้นเราจะโดน
อุ้ย โอ้โหรวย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 
เฮ้ยอย่าสลามลงไปเดี๋ยว กล่องเดียวเหรอมาของดีเหรอ
กล่องธรรมดาเนี่ยพี่
กล่องเดียวโอ้โหเดี๋ยวไม่มีบล็อกว่ะอุ้ยไม่อุดไม่ทันอู้ตายแล้ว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 อุดไม่ทัน โดนยายแม่มดปลาใส่อีกแล้วนะครับโอเคกล่องธรรมดาต่อดีกว่านะครับกล่องดีไว้ท้ายสุดเลยเฮ้ย แล้วกล่องที่ก่อนดีกว่ามันจะได้ที่เก็บของได้โอเคหน่อยนะครับโอเคโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้
อุ๊ยล่วง เออ
ขุดได้นะมันติดลาวานะเว้ยอุ๊ยจุ๊บโอ้โห ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไข่เพชรอ๋อโหลไข่เพชรสุดยอดสุดยอดมากไข่เพชรเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยยายแม่มดสองตัวเลยอย่ามายุ่งดิโอ้โห
นี่
แม่มดสองตัวแม่งตามไล่ว่ะโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมเป็นเนื้อเน่าอันหนึ่งวะ ฮึบโอ้โหสมุด enchant ไม่เอา ฮึบ อุ้ยทองเฮ้ยอย่ามาใกล้โอ้โหระเบิด
อุ๊ย ไอ้
ล็อก จะรอดได้อย่างไรนี่อุ้ยอะไรขออุ้ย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 ของดีของดี
อะไรมันจะแม่นขนาดนั้น อุ้ยของเต็ม
ของดีฮัลโหลอุ๊บปุ๊บอุ๊บอุ้ยเพชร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 ฟ้าผ่าอุ้ยเพชรฟ้าผ่าฮัลโหลฮัลโหลอุ้ย เมื่อกี้โดนฟ้าผ่าใช่ไหมหรือว่าโดนใครยิงใส่วะโอเค
อุ้ยนี่เทสตาโอ้
Nether Star โอ้ย ปุ๊บ อุ้ยเดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยเกือบอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอ้า ผมกำลังเอาที่ขุดเลยชิบหาย
โอ้บอกแล้วใครไวใครได้น่ะใครไวใครได้ถ้าบอกเลยนะครับโอเคเอาชุดไปชุดไปชุดเหล็กชุดเหล็กเอ้ยชุดโซ่ชุดโซ่ชุดโซ่เอ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอย่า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 
ไข่เพชรอุ้ยไข่มังกรเดี๋ยว
โอ้
อุ้ยไข่มังกรนี่ครับผมโอเค
โคตรเข้ม
โอเคโคตรเข้มโคตรเข้มโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอเบลอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไข่มังกรอุ้ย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 
เดี๋ยวอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้กันเดี๋ยว45ด้วยอึ๊บอะไรอะเฮ้ยขุดไม่ได้เลยอุ้ยซอมบี้ยักษ์
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้
โอเค
ซอมบี้ไททัน
โอเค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  เดี๋ยว13กล่องโอ้โห ไอตะวันระวังมันมาแล้ว อุ้ย lucky villager อึ๊บอุ้ยหมา
อย่ามายุ่ง
<laughs> ฝูงหมา
เฮ้ยเอ็มโลเอ็มโล
อึ๊บอุ้ยเหรียญขอให้ดีขอให้ดีโยนเลยดีกว่าไหมเดี๋ยว โยนเลยดีกว่าวะเดี๋ยว
วัดใจพี่โอ้
อึ๊บอึ๊บโอเคโยนเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลา
เฮ้ยเอาหมาไปตีไททันได้ไหม
เดี๋ยวขุดก่อนรอแป๊บไททันซอมบี้เดี๋ยวข้างบนมีไททันซอมบี้อยู่อ่ะ
เออ
ลบก่อน
มา
ขุดก่อนเดี๋ยวเรารอยิกเลย
แก๊งหมาว่ะ
ขุดนะครับเอาเหล็กข้างล่างนะครับมันมีตั้งกี่ก้อนไม่รู้อะนะครับโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยเต็มได้เลยเอาเกลือ
พี่ เออ
โอ้โห
เรียบร้อย
ข้ารอดอ่ะข้ารอดอ่ะ <laughs> ไม่รู้รอดได้ยังไง
จัดการมัน
โอเค
จัดการมันจัดการมันตาย
โอ้ <laughs> ตายต่อหน้าต่อตาโอ้ยเบียร์คนเดี๋ยวนะพี่บักพี่ยิกพี่ยักษ์ไม่ใช่พี่ยิกโอ้เดี๋
ทีเดียว โอ้ยลักกี้ท่าน
ยว ของดีดิ อุ๊บโอ้โห
โคตรแจ่ม
ฝูงโอ้โหเอาก็
โอ้
โอ้ ใครระเบิดไอ้น้องแมว
โอ้ ตาย
หลบไปน้องแมวเอ้ยมันมืดอ่ะมันมืดอ่ะ โอเคนะครับ
มา
สว่างแล้วนะครับผม อุ้ยไข่เพชรอีกแล้วสุดยอด
โอ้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 โห
เป็นอะไรที่แจ่มมากวันนี้โคตรแจ่มเลยว่ะวันนี้ได้ไข่เพชรตั้ง2อันไม่ใช่ไข่เพชรดิเพชรฟ้าผ่านะครับเพชรฟ้าผ่าโทษที ฮึบอุ้ยทองโอ้ยวันนี้รวยว่ะโอ้โหโยนเลยแล้วกันนะมันได้เยอะแล้วโยนเลย นี่ไง potato เยี่ยมได้เบียร์คอนมาด้วยเนี่ย สุดยอดสุดยอดขุดแป๊บ <laughs> ของดีทั้งนั้นเลยนะครับผม เฮ้ยเสียงอะไรโว้อุ้ย <laughs> creeper มายังไงเดี๋ยว โอ้ยขุดก่อนขุดก่อนนั่นแหละนั่นแหละ
เออของดีแล้ว
แล้วอีกประมาณไม่กี่อันนะครับก็จะหมดแล้วนะครับผมโอเค เอ้ยพี่เหลือไอ้กล่องธรรมดา 30ว่ะ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทองใครรู้อึ๊บไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ทอง 2อัน ทองฟรีอย่างนี้ได้โอ้ยเพชรอีกแล้วแจ่มโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเปิดใกล้โอเคอู้เพชรโอ้เดี๋ยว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 ดิโอ้โอ้
บ๊อบ บ๊อบ โอ้
เพชรเพชร
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
เอากะ ตัวสเกลยิงดักฮัลโหลโอ้โหเป็นฝูงอ่ะเป็นฝูงเลยวะโอเคโอเคขอแล้วกันปุ๊บหนีเสร็จแล้วชิงวิ่งหนีก่อน
เฮ้ย พอว่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเปิดอึ๊บเปิดโอ้เรียบเปิดเปิด
อุ้ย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 
เปิดเปิดเปิด เปิดยิงแล้วตอนนี้โอ
อุ้ยโอ้โห
้ยของดีอึ๊บอึ๊บ
พี่โคตรนัวตรงนี้
อึ๊บโอ้ยพี่โอ้โหเดี๋ยว พี่เปิดได้แต่กล่องอะกล่องโคตรเยอะอะตอนนี้อึ๊บอึ๊บโอ้ยโยนเหรียญอีกแล้วโยนเลยเลยกันนะเลยกันโยนเลยเลยกันโยนเลยกันมีเยอะแล้วมีเยอะแล้วโยนเหรียญ โอ้ยบึ้มอุ้ยเหมือนไม่ทันเอาก็
นี่
อุ้ยทองอุ้ยทองใครทองใครเอ่ยทองใครเอ่ย ฮัลโหล
ใครเอ่ย
ทองใครเต็มเลยน่ะดับอยู่
อืม
<laughs> ดับอยู่เต็มเลยน่ะ
ไหน
ฮัลโหลโอ้โหนี่ไงตรงฐานอะตรงพีระมิดอะน่าจะเป็นพีระมิดเอ๊ะมันไม่ใช่พีระมิด
ไหนวะพี่
มันเป็นที่มันมีไอ้ lucky block ให้ด้วยเออนี่ครับ15กล่อง
ของใครวะ
ไม่รู้น่าจะของตะวันอุ้ย Nether Star เรียบร้อยโอเคมาแรกอุ้ยของเต็มเหรอ โอเคของเต็มของเต็มของเต็ม13แล้วตะวันหมดแล้วเหรอ ฮึบ
จะหมดแล้วพี่เอ้ยเดี๋ยวอื้อหือ
อึ๊บ อุ้ยมา เฮ้ยเปิดตรงนี้ไม่ได้ดิเฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเข้าไปทีหลังเดี๋ยวเข้าไปทีหลังนี่ครับโอเคโอ้ยแม่มดเดี๋ยวออกไป ฮัลโหลโอ้ยมาโอเคโอเคอ๊บ โอ้ยระเบิดเต็มหน้าเต็มตาเลย
หมดแล้วพี่หมดแล้วอือ
ฮะ ตะวันมานี่หน่อยดิมาช่วยขุดตรงนู้นหน่อยดิเห็นไหมเห็นไหม
เรียบร้อยหมดละ ไหน
มันมีไอ้ตรงที่ยังไม่ได้ขุดเอ้ยชิบหายอุ๊บ
เอาวะ
เอ้า ขุดแบ็ควากก่อน ตรงนู้นเห็นไหมตรงนู้นอะเห็นไหมเออตรงที่มีไม้อยู่อะลองเอาเหรียญหยอดไปสักเหรียญหนึ่งดิมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ๋อ จัดป่ะ
ถ้าได้ของดีก็พี่ให้เลยนะครับโอเคเบียร์คอนวัดใจวัดใจฮึบไม่มีอะไร
วัดใจดีกว่า นี่ไงล่ะ
สุดยอดปะล่ะเพชรเหรอโอ้
เพชรดิพี่
ยเพชรนี่เหรอเดี๋ยวพี่โยนบ้างดิ โอเคโยนมาดิ โอ้ยสุดยอด่แร่
นี
เฮ้ยพอแล้วนะเราจะไม่ขุดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้โคตรเยอะแล้วนะครับผมไม่ขุดแล้วนะครับ iron ก็ปล่อยมันไปนะฮะมันโคตรเสียเวลาในการแลกมากนะครับบั่นทอนชีวิตดูดิ โอ้ยเหลือ <laughs> 5 กล่องอ่ะ อ่ะจึ๊บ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 อุดไปอุดทันเว้ยโอ้ยเรารู้เปิดเลยตรงนี้เออเปิด
มา
<laughs> เอาโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรพี่
โอเค โอเคว่าเรายังรอดอยู่ใช่ไหมอ๋อโอ้ย ไอ้เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเลยนะ
โคตรอิ่มอ่ะของ
โคตรอิ่มเลยเหมือนกันเนี่ยมันโอ้โหคุกน้ำไม่ได้แดกเจ้า ไอ้จึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเราไปโอเคโอเคบอกเลยว่าไปไกลๆนะไกลๆไกลๆ creeper จุ่ม โอเคนะครับผมก็หมดแล้วนะฮะแล้วเราจะขุดดีป่าวะโอเคเอาของ emerald ก่อน emerald เอามานี่โอ้โหธนู enchant ด้วยเดี๋ยวโดนลบโดนลบโอ้โหโดนลบปุ๊บ โอเค ของพอปะวะน่าจะพอนะครับโอเคเอาแค่นี้พอ
เหลือเฟือพี่
ตะวัน ฝากไปไอ้ดูพวก
วาร์ปแป๊บ
lucky อ่ะ lucky potion อ่ะลองดูก่อนนะเฮ้ยบ๊อบ <laughs> ทำไมบ๊อบอยู่ข้างใน หา NPC ก่อนเพราะว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้พวกเอาเพชรไปแลก NPC นะครับผมโอ้โหตรงนู้นด้วยมันมีกล่องใครวะ ไอ้ตรงนู้นไง นะครับ Lucky Villager นะครับเป็นน่าจะเป็นโอเคเปิดก่อนอุ้ยจี้โยนเหรียญอีกแล้วเราโยนไปดีกว่าอึ๊บโยนไม่โดน เอาโยนไม่โดน เอาโยนไม่เข้า โอ้โหเสียงนี่มา โอ้โห มันนิวเคลียร์ชัดๆลองดูดิมีให้แลกปะ มีให้แลกไหม มีป่ะพี่โอเคงั้นไม่เป็นไรนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาดีวะซ้ายดีกว่าโอ้โห
ไม่มีพี่
ซ้ายของแย่
เรียบร้อย
เอา โดนอีกแล้วโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปแลกของดีกว่านะครับผมน่านะฮะก็น่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับไททันเอเลนร่างไฟนะครับก็จะโดนเราเจือน <laughs> โดนเราเจือนแน่นอนนะครับพร้อมแล้วตะวันทำไมหมาใครตามมาฮะหมาใครตามมาฮะหมาใคร
อ่า ไม่ได้
อึบอึบอึโอเค
เฮ้ยลูกน้องมานี่มานี่ก็มอนก็มอน
ทิ้งก่อนมา โอเค
มา
น้องหมาไปสู้ด้วยเหรอจริงเหรอน้องหมาโอ้โห ต้องแลกของอีกบานเลยอ่ะ
เออสองตัวว่ะ
นะครับดูของแลกก่อน มันจะเยอะไปไหน <laughs> บอกเลยโคตรเยอะเนี่ยได้เพชรมาก็สุดยอดแล้วนะครับผมดู
เออ
emerald เลย โอ้เย่ นะครับเป็นอะไรที่โคตรโคตรโคตรสุดยอดอ่ะได้บล็อก
เต็มตู้
iron มาทั้ง23บล็อกอ่ะนะครับผม แค่ไข่มังกรอันหนึ่งก็จุงแล้วอ่ะนะครับดูดิ beacon มาทั้ง2อัน นะครับตะวันได้อะไรบ้างวะสาธยายมาดิ
เนเธอร์สองพี่
พี่แรกแบบ
ไข่หนึ่ง
ไม่ไหวโอเคเอานี้ไปนะครับเอาดาบไปก่อนโอ้ดาบโอ้ 69.5 นะครับดาบไททัน ใบมีดเอาหนักๆนะครับแล้วก็แก๊ส นะครับผมเอาอะไรดีวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะเอาอะไรเพิ่มดี นะครับเดี๋ยวเราเอานี่ไปเดี๋ยวเอาชุดชัว
โอ้แม่งเยอะเลย
เอ้ยชุดนี้สุดยอดนะครับผมโอเคเอานี่ทิ้งไปก่อนทิ้ง อันนี้ของกากของกากเราไม่เอานะฮะโอเคเอ้ยอันนี้มันไม่ได้ดิเพราะมันต้องใส่ไอ้นี่ hookshot
อ๋อถ้าผมแลกดาบมันจะมาทั้งสามอันไหม
<laughs> เอามาฆ่าใครเหรอ เอามาเยอะไปไหมเดี๋ยวเติมแก๊สก่อนนะครับผมเติมแก๊สอีกทีนึงนะครับก็น่าจะพอแล้วโอเคงั้นแลกใบมีดเอาแบบให้หนักๆจัดหนักเลยใบมีดเนี่ย
เอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวใบมีดนะครับผม บอกเลยว่าวันนี้โคตรโคตรจุกอะ <laughs> อะไร
บอกเลยตัวนี้โหดมาก
วันนี้โคตรรวยนะครับแล้วไอ้ตัวที่เราจะสู้ด้วยนี่มันก็จุกเหมือนกันนะครับผมว่าโคตรโคตรโคตร
นะ
เห็นไหมนะดูใบมีดดิเอามาแม่งโคตรจุ้งโอเคเอาแอปเปิลทอง enchant แบบให้หนักๆเลยดีกว่านะครับผมดูดิมีตั้ง 64 ลูก
โอ้โหสีก็เหลือเฟือแล้วพี่
64 ก็เหลือเฟือโอเคไม่เป็นไรนะครับผมกันไว้ก่อนนะฮะ กันไว้ก่อนดีกว่านะครับผมแล้วก็เอาไอ้ใบมีดให้เป็นหนักๆเลยให้ใบมีด ใบมีดโอเคใบมีดโอ้โหใบมีดไม่พอว่ะ เฮ้ยใบมีดที่จริงเอาไปแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วอะไอ้พวกเราไม่น่าเอามาเยอะ <laughs> ไม่น่าโลภเลย นะครับผม โลภมากโลภมากลาภจะหายเอานะ เอาน้ำตกแทนก็ได้ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว
แม่งเยอะจริงว่ะ
พี่เคยเชื่อเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวพอจะแลกแค่เอาแค่น่าจะมีดพอแล้วอะนะครับเพราะว่าอย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับไอ้พวกถุงทองเนี่ยน่าจะปล่อยมันไปเว้ย ดูดิเนี่ย
อ่ะพอละ
ใบมีดเนี่ยประมาณ 4-5 กองนะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> นะครับน่าจะพออยู่นะครับผมแล้วก็ทิ้งไอ้นี่ไปนะครับผมโอเค เฮ้ยไม่ได้วันนี้ไม่ได้
เชื่อ
lucky ไอ้ธนู lucky เลยวะชิบหายแล้วน่าจะไหวมั้ง
เอ้าเออเนี่ยผมได้ lucky potion อยู่
โอเคเยี่ยมมากเยี่ยมมากโคตรโคตรเยี่ยมนะครับดูโอ้ดาบนี้ตั้ง69.5
มา
ดาวเบดดู ดาบโคตรโฉดอ่ะ นะครับแล้วก็โอ้โหดูนะครับผมก็ไปใส่เป็นชุดโคตรเท่ดูดิเหมือนนักรบอะตะวันเอากางเกงออกไม่ก็ใส่
ชุด
hookshot ไม่ได้ไม่เหรอ
เออว่ะ
เอากระโปรงออก <laughs> เอากระโปรงออกไม่ก็ใส่ hookshot ไม่ได้
โอ้กระโปรงโอ้โหเสียดายว่ะ
โคตรเสียดายกระโปรงนะครับก็ถอดเอ้ยแต่มันเจ๋งขึ้นอ่ะมันเหมือนชุดเกราะเหมือนนักรบอ่ะจริงป่ะล่ะ
อ่า
ครับเดี๋ยววันนี้เราเดินไปสู้ดีกว่าไหมเดินไปหรือ
เข้มเข้มเข้ม
warp ไปเนี่ย warp ไปเขาทำ warp ให้แล้วก็ warp ไปหน่อยนะ
วาร์ปดิพี่โอ้โห
พอยังเดี๋ยวสู้แน่วันนี้
เอ้ยผมลืมดาบว่ะ
มีเจ็บมีจงมีเจ็บโอเคใส่มีดก่อนนะฮะ เฮ้ยไม่ต้องใส่มีดก็ได้มั้งขอลองแป๊บนะ โอเคไม่ต้องใส่มีดก็ได้นะครับผมเพราะว่ามีดมันอยู่ในตัวแล้วแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อขวานตัดหน้า
ไม่ต้องใส่เดี๋ยว <laughs> บอกแล้วของเราโหดนะ นะครับโอ้ยอันนี้มันกันไฟด้วยนี่หว่าโอ้โหสุดยอดนะครับเอเลนร่างฝงร่างไฟเนี่ยสุดยอดเจอเดี๋ยวเจอ
มา
คีบโมไว้ก่อนเดี๋ยวโดนจริงๆก็จุงอ่ะพร้อมยังไปละไปแล้ว
มาพี่
โอ้ยตั้งหมัดพร้อมเลยเนาะ
ไหน
<laughs> ดูดิ มันตั้งพร้อมเลยอ่ะดูมันตั้งหมัดพร้อมเลยอ่ะชิบหายดูมือดิครับ
โอ้โห ดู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 มือ ดูมือ
คือพร้อมชกอ่ะเนี่ยผมโอ้โหมันเอาว่ะโอเคงั้นก็
เข้ามาเด้เข้ามาเด้อะไรเงี้ย
ทำการฮุกทำไมฮุกไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ
ลืมใส่ดาบ
เดี๋ยวขอดูปุ่มก่อนนะครับผม เฮ้ย
โอเค
ไอพี่ฮุกไม่ได้เดี๋ยว ไอ้แก๊สไม่ขึ้นเหรอโอ้ต้องใส่ดาบด้วยเหรอ แล้วก็ใส่แล้วนะเฮ้ยทำไมแก๊สไม่ขึ้น
ใส่มีดดิพี่ใส่
เฮ้ยใส่มีดแล้วแล้วก็แก๊สก็ใส่แล้วนะเฮ้ยทำไมแก๊สไม่ขึ้นเดี๋ยวตอนฮุกได้ปะจัดดิ
อ้าว ไม่ได้เหรอพี่
เฮ้ยไม่โอ
เฮ้ย้
ยอย่าเบิกอย่ามาเดี๋ยวเฮ้ยแต่ลงไม่ได้
เดี๋ยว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 
มันจะไม่ไหวเดี๋ยว เฮ้ยอย่ามาใกล้กันเฮ้ยเอเลนเอ้ยได้ยังได้แล้วนี่
เอ้ย เอาได้แล้วว่ะ
หัว ได้ยัง ทำไมพี่ไม่ได้วะ
ได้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 
เฮ้ยพี่ได้แล้ว <laughs> พี่ได้แล้ว <laughs> ปุ่มมันผิดอยู่นะครับผมโอเคเป็นอีกตัวหนึ่ง V กับ B เนี่ยโอเค V กับ B โอ้โหบอกเลยว่าจุกโอ้จุงโอ้ย รู้แล้วโอ้ยตัก โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอลไฟแรงมากแรงมากเฮ้ยกินนี่แอปเปิลทองก่อนแอปเปิลทองเดี๋ยวโอ้โหระเบิด
โอ้ยโอ้โหไฟไฟไฟ อ่า
บอกเลยว่าโคตรกระเด็นนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวต้องเป็นฮุกขาวะไม่เอาตัวจะฮุกคอเดี๋ยวดิ
เอาเว้ย
เดี๋ยว โอ้โหระเบิดอะระเบิดเอลไฟเอลไฟเอลไฟโอ้ไฟฮุกคอได้ฮุกคอได้
โอ้โอ้โห โอ้ย พื้นพื้น
ไม่ได้อะทำไมมันเกาะขาวะเฮ้ย มันเกาะขาเดี๋ยวดิเอ้ยเกาะขาก็ได้อยู่เกาะขาโป้งโป้งโป้งโอ้โหโคตรมัวนะครับผมเดี๋ยว
อือเอาดิเอาดิ โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยนี่เราโอ้โหเดี๋ยวโอ้ยมีด
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยแรงแรงแรงแล้วไปแล้วเต็มขาเต็มขาอุ้ยเดินใครผ่านหน้าเดี๋ยว
โอ้ตาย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 
อุ้ยระวังถอย นี่เราอุ้ย มีดปลาโอ้ยแรงอ่ะแรงว่ะแรงว่ะฮึบสไลด์ขานะครับผมไอตัวใหญ่ต้องฟันขานะฮะจะฟันคอมันไม่เข้านะครับผมโอเคเต็มอุ้ยอุ้ยอุ้ยหูยดาบเราดีกว่าวะอุ้ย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 ยึกโปโอ้โหอุ้ยล่วง
คลิกขวารัวๆพี่ โอ้ย
ล่วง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 ช่วยด้วยล่วงกูติดอะไรวะ ติดฮึบไปแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงเราอุ้ยโคตรมัวโคตรมัวโอ้ยอยู่ในดงข้าศึกเดี๋ยว
ไหนวะพี่ไหนวะ อ๋อ 4,900
ตะวันข้ามัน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 ฮึบนี่เราโอ้โหสไลด์ขา
อยู่พี่ เออตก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 
ขึ้นไปเต็มขาเอ๊ะถอย hook shot hook shot ไอ้
เอ้ยแต่ตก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 
ถอยมาถอยมาถอยมาฮึบนี่ไงเราโอ้โหเดี๋ยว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 อึ๊บโอ้ดีโอ้ดีโอ้ดีโอ้ย 4,000 4,300 4,300 4,300 4,300แล้ว
เอาดีเอาดี
นี่เราอุ้ย
ว้า
เฮ้ยเมื่อกี้ว่าวอ่ะมันว่าวอุ้ยช่วยด้วยเร็วๆรีบมาเลยเร็วๆเร็วๆของตกปะเนี่ยไม่ตกใช่ไหมฮึบไม่เราดีดีอุ้ยใครมัน
ฆ่ากันเอง ไหนวะเนี่ยอ๋อ
automatic หัวโอ้ยตัวมัน ฮึบโอ้ดีโอ้ดีโอ้นี่ไงเราเดี๋ยวเดี๋ยวดาบเพชรดาบเพชรดาบเพชรอุ้ยบอกไม่เห็นบอกไม่เห็นอุ้ยมันกลับที่เดิมมันกลับที่เดิมเฮ้ย เอ็นไฟนี่ไงเราฮึบเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้โอ้โห
มาแล้ว
นี่ไงเรานี่ไงเราโอ้โหดาบเพชรดีกว่าดาบเพชรดีกว่านี่ไงอุ้ยกระเด็นกระเด็นอุ้ยมันอยู่ไหนวะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวขอตั้งตีก่อนขอตั้งสติโอ้โหเต็มหน้าเลยนะ
ไหนวะอ๋อ
นี่เราเต็มหน้าไม่เต็มหน้าดีกว่าเต็มขาโอเคฟันขามันอุ้ยฟันขาฟันขาให้เข้าฟันขาให้เข้า ฮึบนี่โอ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนขอเปลี่ยนก่อน
มาเอาติด
โอ้ยเอ้ยระวังผ่านหน้าพี่วะเฮ้ยนี่3,500 3,500แล้วขึ้นโอ้โหเอา
เออ
เฮ้ย ทำไมเต็มหน้าพี่อีกแล้ววะเดี๋ยว
ดูคนเราเนี่ยคนเรา
เอ้ย โทษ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  เดี๋ยวมันไม่เข้าเลยวะเอ้ยอ่อนว่ะอ่อนว่ะอ่อนว่ะอ่อนจังอ่อนจังเลยอ่อนจัง ตะวันเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่จะพยายามให้ตะวันเข้าคนเดียวแล้วนะพี่จะไม่สู้พี่เหนื่อย มาเลยมาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยนี่โอ้โห
เออ
โอ้ยปามีดสโลดืดนืดโอเค
ไหนวะ
นู่นไงนู่นไง
อยู่ไหนวะ
อยู่ในซ่องเอ้ยในร่องในร่อง
อ๋อ โอ้ตายละเอเลนผู้น่าสงสาร
นี่ เดี๋ยวพี่ขา วัดคอแล้วพี่เป็นขาเอาดิเอาดิเดี๋ยวว่าโอ้โหเต็มหน้าเต็มหน้าเอาดาบเพชรจั่วจั่วจั่วดาบเพชรจั่ว
ดูพี่เอเลน
ดาบเพชรจั่วเอ้ยเอ้ยโอ้โหตั้งมันโอ้โหไฟมันไฟเยอะจังวะฮุกไปดิโอ้โหฮุกไม่ขึ้นฮุกไม่ขึ้นติดอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างฮึบไม่
ไหนวะอยู่ไหนวะ ขอพระเจ้า
เอาดิมาดิเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยลองอยู่เดินขวางพี่เอาไว้นี่เราโอ้โหเต็มเจ็บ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 จุกจุกโอ้
เอาดิ เฮ้ย
เอาดิเอ้าทำไมโดนอีกแล้ววะ ไม่ไหวละสู้คนเดียวถอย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 เดี๋ยวไทจีเอ็นคนเดียวพอไหวไหวเฮ้ยบอกเลยคนเดียวก็ไหวนะครับผมโอเคโอเคเอาดิ
เออ
ฮุกของฮุกไม่ฟันนะฟันขาเดี๋ยวนะครับผมบวกคนเดียวละบวกคนเดียวละ เอาดิเอเลนไฟเอาดิเอาดิ เอาดิ โอ้ยโอ้จุกมีดจั่วขาดิโอ้จั่วขาฟันฟันฟัน ฟัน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 อยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้เอ้โอ้ยโอ้ยตอน200 ตอน200ไม่จัดที่ตอน 200จัดเลยจัดเลยเร็วๆพี่พักหายใจแป๊บ200เอารถไฟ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 ติดไฟติดอู้เอาดิเอาดิเอาดิจัวโอเค
อู้ อุ้ย อือ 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 เอาดิเอาดิอือแหละ
ลัด วันนี้บ้างไงครับ
นี่ไอ้คนเรา
ตายไป3รอบเลยพี่ฆ่านะผมอะไรวะเอเลน
สี่สี่พี่
สี่เหรอ ชิบหายแล้วนะครับวันนี้เราฆ่าตะวันไป4รอบนะครับก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากนะวันนี้นะครับผม นะครับส่วนใครอยากเล่นนะครับผมก็โหลดมาได้นะอยู่ใน description นะครับเดี๋ยว วันนี้เอเลนลากไฟจริงเหรอทำไมมันไม่โหดอย่างที่คิดเลยขนาดไม่โหดนะดูดิดู map ดิ map นี่พัง
แม่งเละอะ
map นี่พังไปครึ่งนึงแล้ว นะครับโอ้โหทำไมมันโหดมันก็โหดอ่ะโอเคเพราะว่ามันสู้เราไม่ได้เพราะเรามีแอปเปิลทอง enchant นะครับมันก็เลยกันไฟนะครับมันตีเราไม่เข้านะครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นะครับผมโอเค
โอ้แมป
เดี๋ยววันนี้นะจากลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แล้วกัน นะครับแล้วก็ part หน้าอยากให้สู้ตัวอะไรคอมเมนต์ไว้แล้วกัน นะครับผมสู้ตัวอะไรดีวะไททันลิงไหมเอาไหมไททันลิงดีปะ จัดไป นะครับผมโอเควันนี้จากลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ล่ะ bye bye นะครับผมไปละ ขอ
โอ้
ไปแล้ว
ดาบแม่งแรง
เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างนะครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ